สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะฮะก็จะมาพูดถึงหลักสูตรนักบัญชีปวสพรีเมียมของ Yellow กับซิบ้าที่ร่วมมือกันนะครับเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมได้มีการโฆษณาหลักสูตรนี้ลงไปใน Facebook นะฮะแล้วก็มีคนรู้จักของผมรวมทั้งลูกค้าเนี่ยเข้ามาติดต่อสอบถามสนใจที่จะเรียนหลักสูตรนี้บางทีอายุเยอะเกินแล้วก็จะส่งลูกน้องส่งน้องส่งเพื่อนมาเรียนในหลักสูตรนี้เพราะเขาสนใจเขาก็บอกว่า Yellow เป็นสายปฏิบัติทางด้านทำบัญชีนะฮะแล้วก็เปิดอบรมมาเกือบ10 ปีแล้วเขาเชื่อมั่นในความรู้ประสบการณ์ในสำนักงานบัญชีของเราเขาเลยอยากส่งคนมาเรียนในช่วงที่ผมโพสต์มีท่านหนึ่งเข้ามาถามเป็นอาจารย์ในสถาบันแห่งหนึ่งนะฮะเขาถามบอกว่ามาเรียนในหลักสูตรนักบัญชีพรีเมียมปวสกับ Yellow แล้วเนี่ย Yellow เนี่ยจะจ่ายค่าเบี้ยเลี้ยงหรือเงินเดือนให้กับคนที่มาเรียนไหม อาจารย์เจี๊ยบจะตอบยังไงคำถามนี้แต่ผมก็ต้องตอบเลยนะฮะการที่คุณมาเรียนในหลักสูตรนี้เนี่ยเราคิดว่าคุณมาเรียนคุณไม่ได้มาทำงานให้เราในมุมมองของผมนะเรามาสอนให้คุณรู้เรื่องการทำบัญชีทั้งระบบสอนจากง่ายไปหายากสอนตามหลักสูตรและเนื้อหาที่เราคิดว่าเราจะสร้างให้คุณเป็นนักบัญชีมืออาชีพในกลุ่ม SME ดังนั้นเราจะสอนคุณทั้งวงจรทั้งหมดในสิ่งที่คุณควรจะต้องรู้และอะไรที่ต้องรู้ลึกเราก็สอนลงลึกเพื่อให้คุณเนี่ยทำงานได้ทั้งระบบ
ค่ะ
แต่คุณอาจจะมีความสับสนอยู่กับเรื่องของการที่นักศึกษาเนี่ยไปฝึกงานแล้วก็ได้ทำงานและก็ได้รับผลตอบแทนด้วยโดยการทำงานตรงนี้เนี่ยได้ผลตอบแทนด้วยนะแต่การทำงานนั้นเป็นการทำงานตามที่หัวหน้าสั่งเขาไม่ได้มีหลักสูตรอะไรมาสอนให้คุณเป็น
ผลตอบ
step 1 2 3 4 5แต่เขาอยากให้คุณทำงานอะไรเขาก็จะสอนงานตรงนั้นให้คุณทำดังนั้นงานบัญชีอาจจะมี1 ถึง 100เขาอาจจะให้คุณทำแค่เพียง19กับ20เท่านั้นทำอย่างเงี้ยตลอดช่วงระยะเวลาหนึ่งเพราะคุณไปทำงานให้เขาเขาก็ให้เบี้ยเลี้ยงคุณลักษณะงานมันจะเป็นแบบนี้ที่คุณได้เบี้ยเลี้ยงแต่ไม่เรียนกับ Yellow ไม่ใช่เราสอนให้คุณรู้ตั้งแต่1ถึง100และเรียนจากง่ายไปหายากและให้คุณเนี่ยรู้เรื่องการทำบัญชีทั้งระบบมันจะแตกต่างกันดังนั้นของเราคิดว่ามันเป็นการสอนให้คุณทำบัญชีได้ทั้งระบบให้คุณมีอนาคตให้คุณไปประกอบอาชีพคุณจะไปทำงานอะไรก็ได้หมดเลยเพราะมาเรียนในหลักสูตรนี้ไม่เหมือนกับคุณไปฝึกงานที่อื่นที่เขาให้ค่าตัวคุณนะคุณทำงานกับเขาที่นี่คุณอาจจะไม่ได้เอาความรู้ที่เรียนจากเขาที่ได้ประสบการณ์จากเขาไปทำงานที่อื่นก็ได้เพราะเขาจะให้คุณทำงานเฉพาะบางส่วนที่เขาอยากให้ทำเท่านั้นเขาก็เลยต้องจ่ายเบี้ยเลี้ยงให้กับคุณอาจารย์เจี๊ยบมีอะไรเพิ่มเติมบ้างในสิ่งที่ผมพูดไป
ค่ะก็จะมีเพิ่มเติมในส่วนที่ว่าของ Yellow เนี่ยนอกจากจะทำงานจริงทางด้านปฏิบัติแล้วนะคะ เราก็สอนให้คุณรู้ทฤษฎีอีกด้วย ทฤษฎีโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกือบ 100% ก็จะเรียนกับอาจารย์มานพที่ในฝั่งของ Yellow สอนนะคะ แล้วก็ปฏิบัติก็จะเป็นเจี๊ยบนี่แหละค่ะเป็นคนสอนเอ นะแล้วปฏิบัติของเราเนี่ยเราจะสอนคุณตั้งแต่ปูพื้นการดูเอกสารจริงเลยนะรวมไปถึงการนำส่งภาษีรายเดือนแล้วก็การบันทึกบัญชีไปจนกระทั่งการปิดบัญชีและออกงบการเงินและนอกจากนี้ค่ะสิ่งที่เหนือชั้นมากกว่านั้นอีกก็คือเราสอนคุณเป็นแต่ละประเภทธุรกิจคำว่าแต่ละประเภทธุรกิจของเราก็คือธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนำเข้าส่งออกบริการซื้อมาขายไปผลิตแยกแต่ละประเภทธุรกิจเลยและนักศึกษาเองก็จะเกิดความรู้ความชำนาญในแต่ละประเภทธุรกิจครั้งนี้เรายังจะสอนคุณด้วยค่ะว่าธุรกิจประเภทไหนดียังไงข้อเสียยังไงบ้างและจุดบกพร่องตรงไหนความเสี่ยงตรงไหนในแต่ละประเภทธุรกิจเพื่อให้นักศึกษาก้าวออกจากโรงเรียนของเราไปเนี่ยมีความรู้ที่จะทำงานได้เลยรู้เลยว่าธุรกิจประเภทนี้มีปัญหาตรงจุดไหนบ้างเข้าไปแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดค่ะ
ครับก็คือผมเนี่ยมีความถนัดในด้านสอนทฤษฎีนะครับผมเคยสอนโรงเรียนอาชีวะโรงเรียนพาณิชย์รวมทั้งมหาวิทยาลัยมาประมาณเกือบ20 ปีดังนั้นก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการสอนทุกๆวิชาแล้วก็มีประสบการณ์ในด้านการเขียนตำราการออกเกรดการวัดผลการประเมินผลการสอนผมมีตรงนี้อยู่ส่วนอาจารย์เจี๊ยบมีสายปฏิบัติอยู่และอาจารย์เจี๊ยบก็รู้ด้วยว่าอะไรบ้างที่ควรจะต้องรู้อะไรที่ต้องระวังในการทำบัญชีถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นการที่คุณมาเรียนในหลักสูตรนี้เนี่ยเราก็เลยไม่ได้ให้ค่าจ้างหรือค่าตัวคุณเลยเพราะเราคิดว่าคุณเป็นนักเรียนที่จะต้องอุทิศเวลาอุทิศกายอุทิศใจอุทิศพลังมาเรียนในหลักสูตรที่เข้มข้นมากของเราตรงนี้และผมก็ไม่ยอมทำให้หลักสูตรนี้มันเสียคือมันเสียหายหรือมันจะมีนักศึกษาจบไปแล้วทำงานไม่ได้ผมต้องการสร้างหลักสูตรนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะต้องการสร้างนักบัญชีที่มีคุณภาพจบแล้วทำงานได้เลยไม่ต้องรอไปฝึกงานไม่ต้องรอให้ใครมาสอนคุณจบแล้วคุณเก่งคุณเก๋าคุณไปทำงานที่ไหนก็ได้ไปที่ไหนใครก็รับคุณเพราะคุณรู้บัญชีทั้งระบบ
ค่ะ ใช่ค่ะให้เปรียบเสมือนว่าคุณก็มาเรียนในโรงเรียนนั่นแหละไม่ได้ไปทำงานที่ไหนเลยและการเรียนในโรงเรียนแทนที่จะเรียนกับตำราในหนังสือแต่เปลี่ยนรูปแบบใหม่เป็นการเรียนจากบิลจริงเอกสารจริงเลยเนาะ
สถานประกอบการจริงที่ทำงานในสำนักงานบัญชีจริงในธุรกิจ
ค่ะ
SME เราต้องการสร้างให้คุณเป็นเจ้าของกิจการในธุรกิจ SME หรือไม่ก็เป็นผู้จัดการบัญชีในธุรกิจ SME หรือประกอบอาชีพอิสระก็ได้ดังนั้นสิ่งที่เรากำหนดเอาไว้เนี่ยเราตั้งใจไว้ว่ามันจะต้องเป็นสิ่งนี้อยู่แล้วดังนั้นก็เลยจำเป็นจะต้องใช้เวลาเยอะอุทิศเยอะดังนั้นใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยคุณอยากจะเข้ามาอยู่ในส่วนหนึ่งของหลักสูตรของเรานะฮะที่เราร่วมกับซิบ้านะฮะวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ในพระอุปถัมภ์นะฮะกับ Yellow บัญชีเนี่ยเราสร้างหลักสูตรนี้ขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ประกอบการอาจารย์เจี๊ยบเจอผู้ประกอบการบ่อยต้องการให้อาจารย์เจี๊ยบการันตีนักบัญชีให้เราก็เลยจับมือกับสถานศึกษาเลยบอกว่าสร้างนักบัญชีที่ตอบโจทย์ผู้ประกอบการเลยสิไม่ต้องไปหางานกันแล้วจบมาทำงานได้ประกอบอาชีพอิสระได้หรือไม่ก็มีสถานประกอบการมารับตั้งแต่ยังไม่จบอ่ะ
ใช่ค่ะ เราจะสร้างนักบัญชีให้คุณเป็นนักบัญชีมืออาชีพ หรือนักบัญชีพรีเมียมเนี่ยตั้งแต่คุณยังอายุน้อยๆไม่ต้องไปเดินทางไขว่คว้าหาประสบการณ์จนกว่าอายุ 30-40 คุณถึงจะเป็นผู้จัดการบัญชีได้ ไม่ต้องมีแนวทางนั้นอีกต่อไป เพราะคุณจะรู้เรื่องบัญชี รู้เรื่องการทำงานจริง ตั้งแต่คุณยังเรียนอยู่ที่โรงเรียนเราค่ะ
ครับดังนั้นใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะฮะสนใจว่าอยากจะเรียนที่นี่อยากจะอุทิศเวลาอุทิศชีวิตสำหรับการเป็นนักบัญชีมืออาชีพตั้งแต่ยังเด็กๆแล้วก็ติดต่อมาที่ 0970091656 หรือ 0853111669 111669 หรือ Line ID @yellowtraining นะฮะเรารับแค่เพียง 50 ท่านเท่านั้นนะฮะเริ่มเปิดเทอมวันที่
ค่ะ
1 มิถุนายน 64 ถ้าสนใจต้องรีบบอกพี่บอกน้องบอกหลานบอกเพื่อนบอกคนรู้จักให้รีบมาสมัครโดยด่วนนะและถ้าเกิดไม่มีเงินก้อนก็สามารถมาสมัครได้ทันทีขอแค่เพียงมีเงินแค่ 4,500 บาทเท่านั้นคุณก็เป็นนักเรียนในหลักสูตรนี้ได้แล้วแล้วส่วนที่เหลือค่อยทยอยผ่อนจ่ายอีก 3 งวดครับ